สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
ซินแสเข่ง ทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชี้ปีแห่งมังกรไฟ สถานการณ์บ้านเมืองขัดแย้ง รุนแรง อาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง หรือซินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์ และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีแห่งมังกรไฟบรรลัยกันอาละวาด ถล่มดวงเมือง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จึงต้องเตือนให้ระมัดระวังสถานการณ์ ไม่น่าไว้วางใจ ในปีปะทะระหว่างดวงเมือง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ปีขาน ธาตุน้ำกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมังกรไฟบรรลัยกัน ในสิ่งที่จะก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง รุนแรงของสถานการณ์บ้านเมือง องค์กรราชการ วงการสงฆ์ ศาสนา วงการบันเทิง เศรษฐกิจ การเงิน การธนาคาร การประกันล่มสลาย ปะทุความรุนแรง สร้างความแตกแยก วงการการเมืองที่จะเกิดขึ้น รวมทั้งเหตุให้เกิดคดีความ ซึ่งถึงแม้ว่าปีนี้จะไม่ใช่ปีชง หรือปีที่ปะทะ แต่เป็นปีที่มีผลกระทบที่จะสร้างความรุนแรง สร้างความโกลาหล สร้างความไม่ไว้วางใจ ให้เกิดความแตกแยก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ยังคงเป็นมรสุมสำหรับประเทศไทย ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อเนื่อง ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปีของดวงเมืองก็คือ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่ นาที ปัญหาต่างฝ่ายต่างใหญ่ไม่ยอมกัน บ้านเมืองก็วินาศ ที่จะก่อให้เกิด การปะทะเกิดขึ้น สาเหตุเพราะต่างฝ่ายต่างแย่งความเป็นใหญ่ ทั้งพรรคการเมืองและองค์กรที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอสุรกาย วิญญาณชั่วร้าย ซาตานร้าย ไม่ว่าจะเป็นปีขานของปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า และปีมะโรงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวการก่อให้เกิดปัญหาทางด้านของความขัดแย้ง ทางด้านการเมือง งานราชการ ก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้น ระหว่างประชาชน ปัญหาความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้น ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศสารพัดเหตุ ความคืบหน้า โหรฟองสนานเปิดดวง ลีลาเคราะห์ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เศรษฐาทวีสินตอนที่สอง โหรฟองสนานจมรจันทร์ เปิดดวงลีลาเคราะห์ตำแหน่งนายก ตอนที่สองระบุแม่หมอสมัครเล่น ตอนที่ ห้าร้อย สามสิบสี่ โดยโหรฟองสนานจมรจันทร์ลีลาเคราะห์ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ขณะที่ดวงเมืองพระเสาจรวงเล็บเจ็ดจะเขย่าใหญ่รัฐบาลพรรคร่วมนโยบายรัฐบาลระหว่าง สิบเก้า มิถุนายน ถึง หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่ได้ทำนายไว้แล้ว ตอนนี้มาดูกันถึงลีลาเคราะห์และเกณฑ์ที่จะช่วยคานในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีว่าจะเป็นอย่างไร และกระทบความเป็นนายก พระยาของท่านหรือไม่ ซึ่งขอสรุปเบื้องต้นง่ายๆคือ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปี ตั้งแต่วันเกิดที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมา แล้วจะกินเวลายาวหนึ่งปีถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของท่านมีแนวโน้ม คลอนแคลนไร้เสถียรภาพ ต้องพบกับการบั่นทอนเป็นระยะระยะด้วยหลักโหรดังนี้ กอไก่ ตั้งแต่วันเกิดที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อายุเจ้าชะตาย่าง หกสิบสาม ปี ทักษาจรตกภูมิเสาวงเล็บเจ็ด มีคำทำนายเรื่องใหญ่ในชีวิตที่เกิดในหนึ่งปีนี้ ตามลิขิตทักษาพยากรณ์ นิพนธ์โดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรีว่า ตกหรดีโสรา เกรงพยาภัยหลักหลาก ประหยัดปากจงหนัก เสียของรักใหญ่ยุ่ง เพราะเพื่อนฝูงมูลนาย ทรัพย์เสียหายหลายด้าน อย่าเข้าบ้านผิดเวลา หินลาภาจักได้ สรุปคือ ให้ระมัดระวังคำพูดซึ่งทางโหรหมายถึง พระพุทธน่าจะรวมถึงเอกสาร หนังสือลายเซ็นด้วย เพราะมีโอกาสเสียของรักชิ้นใหญ่ อันเนื่องจากเพื่อนฝูงหรือ พวกเจ้ามูลนายเพ่งเล็งไปที่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นของรักชิ้นใหญ่ มีโอกาสจะกระทบกระเทือน จากกลุ่มมูลนาย คือสมาชิกวุฒิสภา สี่สิบ คน ที่ยื่นเรื่องให้กับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ความเป็นรัฐมนตรีของท่านจากการลงนาม วงเล็บลายเซ็น สนองพระบรมราชโองการ แต่งตั้งคุณพิชิต ชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นี่เป็นตุ๊กตาตัวแรกที่ตั้งไว้ ความคืบหน้า ผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเกิดอะไรขึ้น หลังเปลี่ยนพุทธศักราช
เรียกได้ว่าการดูดวงเป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต สำหรับวันนี้เราจะพามาดูคำทำนายของอาจารย์บุษรินทร์ปัทมาคม โหรชื่อดังที่ได้ให้สัมภาษณ์ ผ่านทางออนไลน์ ประเด็นผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ผ่านมาราหูอยู่ในเรือนวินาศ แต่ตอนนี้ราหูไปแล้ว ตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา เมื่อราหูไปแล้ว เหตุการณ์ร้ายๆในบ้านเมืองจะคลี่คลาย นับตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือระยะเวลาประมาณหนึ่งปีครึ่ง บ้านเมืองสงบ อะไรหลายๆอย่างจะดีขึ้น ประชาชนมีความสบายใจกันทั่วหน้า โหรคนดังบอกอย่างนั้น และว่าเมื่อ สองถึงสาม เดือนที่แล้ว ดวงเมืองเกิดนิติสงคราม ดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจรทับลักษณ์ แต่หลังจาก ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้ว ดาวพฤหัสบดีไม่เป็นกาลกินีจรทับลักษณ์ แต่จะเป็นมนตรีจรทับลักษณ์ หลัง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปลี่ยนเข้าเรือน การเงิน ฉะนั้นตั้งแต่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงเมืองการเงินก็จะดีขึ้น ทำมาหากินคล่องกันทุกส่วน รายน้อยรายใหญ่ดีขึ้นหมด คล่องตัวขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจดีขึ้น ตั้งแต่วันเกิดดวงเมือง คือ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสจรเข้าในเรือนกระดุมพระ ทำให้การเงินดีขึ้น ลาภผลก็ดีขึ้น สินค้าพวกเกษตรกรรมจะขายออกได้ดี และขายได้ราคา ที่สำคัญที่สุด ธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การซื้อขายที่ดิน ปลูกบ้านขายก็จะได้ราคา